เรื่องทักษิณนะฮะอยู่ชั้น 14 เรื่องยิ่งลักษณ์ นะครับที่ถูกยกฟ้อง เป็นอำนาจของศาล ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอยู่ที่ศาลศาลเป็นผู้ตัดสินใจเราก็ต้องเคารพคำพิพากษาของศาลแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนหุ้นส่วนว่า ใจเย็นๆ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นร้อนๆนะฮะที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็คงหนีไม่พ้นนักโทษเทวดา นะสิ่งที่เทพไทยเสนพงศ์นำมาวิเคราะห์น่าสนใจฮะตอนนี้จะมีการบุก ที่โรงพยาบาลตำรวจในล็อตแรกโดยกรรมาธิการตำรวจนะครับแต่เทพไทยเขาโพสต์ข้อความที่น่าสนใจ
นอนต่อไหมคะท่าน คือนอนต่อที่โรงพยาบาลตำรวจไหมคะ
คือการพักรักษาตัวโรงพยาบาลเดี๋ยวทางราชทัณฑ์ยังไม่ได้ เสนอขึ้นมานะครับเพราะว่า ทางหลักการว่าถ้าเกิน120 วันเนี่ยเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ
อ๋อแปลว่าตอนนี้ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังไม่ได้รายงานความเห็นของแพทย์มานะคะ
ยังไม่ได้เสนอขึ้นมาครับ
ยังไม่เสนอมา
ในระเบียบเขาให้รับฟังความเห็นแพทย์ผู้รักษา ซึ่งแพทย์ผู้รักษาก็คือ ไม่ใช่แพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เราก็ต้องให้เวลา ในกระบวนการที่เขาจะรวบรวม
ในส่วนของรัฐมนตรีก็คือจะต้องเห็นด้วยตามคำ
ยังไม่ได้เห็นเอกสารเนี่ยยังไม่ได้เห็นเอกสาร ซึ่งพูดว่าวันนี้ถือว่าเกินแล้วเขาบอกว่า เกินกว่า120 วันแต่ไม่ได้บอกว่าเกินกว่าเท่าไหร่ โดยปกติก็ต้องทำโดยเร็ว อาจจะไม่ควรจะเกินสัปดาห์นะครับ
อย่างกรณีที่ท่านสมศักดิ์ออกมา พูดว่า ราชทัณฑ์ ไม่ทำการบ้านไม่ออกมาชี้แจงอะไรเงี้ย
ไม่ทราบเลยท่านก็เห็นกรมราชทัณฑ์ก็ทำเพจทุกครั้ง
ก็นั่นแหละก็เกิดจาก คำตอบ ของ หน่วยงานทั้งหลายเนี่ย ตอบได้ไม่เคลียร์นะไม่เคลียร์แล้วก็ไม่กล้าที่จะตอบ กลัวกลัวกล้ากล้าก็เพราะว่าไม่รู้ระเบียบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริงไม่ได้ทำการบ้านนะทำงานเช้าชามเย็นชามก็เป็นอย่างนี้นะครับ
อย่างกรณีคุณยิ่งลักษณ์นี่ทำเรื่องมาเหมือนคุณทักษิณได้ไหม
ทำยังไง
เราขอพระราชทานอภัยลดโทษขั้นตอนทำได้ไหม
หนึ่งต้องเข้ามาครับสองต้องมามอบตัวเป็นนักโทษ แล้วจึงจะถวายฎีกาได้ ถ้าหากว่ายังไม่รับโทษเนี่ยถวายฎีกาไม่ได้ ไม่เรียกว่าฎีกา ฎีกานั้นคือสิ่งที่นักโทษเด็ดขาด เป็นผู้ถวายขึ้นไป
ก็ทำตามแนวนี้ได้
ก็เข้ามาหนึ่งเข้ามาสองมารับโทษ สามก็ถวายฎีกา
คิดว่ากรณีนักโทษชาย ที่พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจมากกว่า 120 วัน และไม่สามารถอธิบายข้อเท็จจริงใดๆได้ เป็นการท้าทายความรู้สึกของคนไทยมากที่สุดครั้งหนึ่งนะฮะ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยนำไปสู่การทำลายกระบวนการยุติธรรม หลักนิติรัฐนิติธรรมที่สังคมอึดอัด และวันนี้ความน่าเชื่อถือของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ความน่าเชื่อถือของผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจ ความน่าเชื่อถือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสูญสิ้นฮะ เพราะท่านไม่สามารถนำหลักฐานมาชี้แจงได้ว่านักโทษชายคนนี้ป่วยหนัก จนโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถรักษาได้ ถ้าท่านสามารถชี้แจงได้ ตั้งแต่ เอารายงานการส่งตัวของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปยังโรงพยาบาลตำรวจ เอาหลักฐานการลงทะเบียนว่าเป็นนักโทษ จนทั้งมีใบยืนยันที่เป็นใบรับรองแพทย์ เพื่อยืนยันว่านักโทษคนเนี้ย จะต้องรักษาตัวต่อ อย่างเงี้ยมันเป็นหลักฐาน หรือแม้แต่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่เรือนจำที่ถ่ายคู่กับนักโทษ ตามที่หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องนะ คือถ้าแสดงหลักฐานเหล่านี้ได้ ผมว่าสังคมก็คงจะมีความรู้สึกอุ่นใจขึ้นสบายใจขึ้น วันนี้ทุกอย่างถูกทำลายหมดฮะ อย่างน้อยๆ การที่นายกเศรษฐาได้เปลี่ยนคุณพิรพันธ์รองนายก ให้มาดูแล หน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม แทนนายสมศักดิ์เทพสุทิน ผมก็คงจะต้องเรียกร้องไปยัง คุณพิรพันธ์นะว่า ได้ทำหน้าที่ในการเคลียร์เรื่องนี้ให้สังคมได้เข้าใจว่าท่าน เป็นผู้ยืนบนหลักการของความถูกต้อง ปกป้องรักษาไว้ซึ่งหลักนิติรัฐนิติธรรม เอาหลักฐานที่ผมกล่าวไปที่หลายฝ่ายเรียกร้องนะเอามาให้สังคมเห็นสังคมจะได้สบายใจครับ
ครับในนามศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับ แล้วก็กลุ่มปกป้องสถาบัน คือคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี้ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทำให้กฎหมายมันผิดเพี้ยนไปจากในร่างรัฐธรรมนูญมีอยู่ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องร้องเรียน แล้วก็ฟ้องร้องต่อหน่วยงานที่เหนือ
นะครับที่ผ่านมาทั้งทวีสอดสั่งอุงอิงนะฮะสมศักดิ์เทพสุทินนะฮะแล้วก็หลายคนนะยังคงไม่มีคำตอบใดๆนะครับว่าจนถึงขณะนี้ทักษิณป่วยด้วยโรคอะไรแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเทพไทยเสนพงศ์ฟันฉับ ยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยเร็วๆนี้ระบอบทักษิณจะคืนชีพอีกครั้ง นะครับเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าถ้าเอาทักษิณนะครับลงจากชั้น 14 ไม่ได้ ยิ่งลักษณ์จะกลับมาเร็วๆนี้ นะครับจากคำสั่งศาลฎีกานะครับแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองคำพิพากษายกฟ้อง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในคดีโยกย้ายถวิลเปลี่ยนสีทำให้ นะฮะคนในระบอบทักษิณมั่นใจว่าเป็นสัญญาณบวก จึงมีการวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองว่าทิศทางทางการเมืองในอนาคตยิ่งลักษณ์ จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยในเร็ววันนี้โดยเทียบเคียงกับกรณีของทักษิณ ที่รับการลดโทษนะครับและพักอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องเข้าเรือนจำแม้แต่วันเดียว ตัวอย่างสร้างแนวทางนะครับนำร่องให้ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติแล้วตอนนี้กระแส กดดันเรียกร้องให้ทักษิณเข้าสู่เรือนจำไม่ว่าจะ ดังขึ้นเรื่อยๆแค่ไหนนะครับจนเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบไม่สามารถให้คำตอบที่แท้จริง ต่อสังคมได้บางประเด็นไม่ยอมชี้แจงวางเฉยทำตัวเป็นทอนไม่รู้ร้อนนะครับหวังให้กระแสหายไป นะครับส่วนตัว เห็นว่าการเคลื่อนไหวเรียกร้องกดดันให้ทักษิณกลับสู่เรือนจำนะครับทำไม่สำเร็จ ก็เป็นความพ่ายแพ้ของขบวนการต่อต้านระบอบทักษิณขึ้นมาทันที ยิ่งตอนนี้หัวหอกหรือแกนนำในการต่อสู้นะครับกับระบอบทักษิณมีน้อยลงมาก นับจำนวนตัวได้นะครับส่วนใครจะเก็บตัวเงียบวางเฉย ยิ่งสถานการณ์จัดตั้งรัฐบาลแบบข้ามขั้วผสมกันระหว่างเพื่อไทยกับพรรคสองลุงทำให้กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเกิดความสับสนรวมทั้งนะครับ ตั้งหลักไม่ถูกหากสถานการณ์ทางการเมืองเป็นเช่นนี้อีกต่อไประบอบทักษิณจะคืนชีพกลับมา ส่วนตัวเชื่อว่าระบอบทักษิณกำลังคืนชีพอย่างต่อเนื่องและอีกไม่นานนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็จะเดินทางกลับประเทศไทย ยึดแนวทางของทักษิณที่วางไว้ สถานการณ์จนถึงขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคำพิพากษา นะครับ ที่ผ่านมาก็มีการลงโทษทักษิณให้จำคุกเป็นเวลา8ปีทักษิณขอพระราชทานอภัยโทษทั้งหมด นะครับแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เพียงลดโทษทักษิณเป็นเวลา7ปี เหลือโทษจำคุกเป็นเวลา1ปีจู่ๆก็มีประกาศ นะฮะของทางกรมราชทัณฑ์นะขึ้นมา ในยุครัฐบาลเศรษฐาทวีสินให้ บ้าน โรงพยาบาล นะครับและสถานที่ใดที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นเรือนจำทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก8องค์กรก็มีการไปยื่น ต่อศาลปกครองให้มีการยกเลิก ระเบียบดังกล่าวฮะไม่ให้ดำเนินการได้ในขณะที่เรื่องของตำรวจตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของกำนันนก นะครับปัญหาเรื่องของเสี่ยแป้งที่ภาพออกมาเป็นลบเป็นหนึ่งในกระบวนการของยุติธรรมนะครับอัยการก็มีปัญหาเรื่องของ กำนันนก นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเสียแป้งนะฮะก็เป็นการกระทบกระเทือนกระบวนการยุติธรรมเช่นกันส่วนศาลล่าสุดก็มีคำพิพากษา นะครับเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยกฟ้องในคดีถวิลเปลี่ยนสีนะชั้นต้นยกชั้นต้นลงโทษอุทธรณ์ลงโทษชั้นฎีกายกฟ้อง นะครับทำให้ตอนนี้ ก็ถูกมองจากประชาชนทั่วไปว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยนะฮะไม่เข้าสู่กระบวนการเขาเรียกว่าไม่ได้ปีความยุติธรรมไม่ทัดเทียมไม่เสนอภาค นะฮะพอทักษิณกลับมามีอำนาจคนของทักษิณกลับมามีอำนาจมีการจอยกันในระหว่างพรรคสองลุงนะฮะคำพิพากษาต่างๆก็กลับตระปัดจากลบกลายเป็นบวก นะครับทำให้ นะฮะ เทพไทยเสนพงศ์ซึ่งเคยเป็นนช.เหมือนกันเพิ่งออกมาจากคุกหมาดๆในคดี ทุจริตการเลือกตั้งเนี่ย ก็มองว่าเรื่องนี้ นะฮะ ระบอบทักษิณจะคืนชีพเพราะ เขามองว่ายิ่งลักษณ์ก็จะกลับมานะครับเอาแบบเดิมนี่แน่จะเป็นแบบนี้สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าคุก นะครับในเชิงงานสังเคราะห์มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ นะครับมีความเป็นไปได้ที่ยิ่งลักษณ์จะกลับมานะครับ แต่ลึกๆแล้วมันง่ายอย่างนั้นหรือเปล่าคงไม่ง่ายอย่างนั้นแหละ นะครับมีคนตั้งคำถามกับผมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ประเทศยกให้เขาแล้วไปใช่ไหมนะฮะกลายเป็นระบอบทักษิณแล้วใช่ไหมระบอบทักษิณคืนชีพใช่ไหม ผมเรียนหุ้นส่วนได้อย่างเดียวว่าใจเย็นๆนะฮะ การเมืองมันลึกซึ้งสลับซับซ้อน ยอกย้อนกลอุบาย มองการเมือง อย่ามองแค่ตาเนื้อนะครับต้องมองให้ลึกไปกว่าตาเนื้อ เพราะมันมีสิ่งที่หลายท่านมองไม่เห็น เรื่องทักษิณนะฮะอยู่ชั้น 14 เรื่องยิ่งลักษณ์ นะครับที่ถูกยกฟ้อง เป็นอำนาจของศาล ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอยู่ที่ศาลศาลเป็นผู้ตัดสินใจเราก็ต้องเคารพคำพิพากษาของศาลแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนหุ้นส่วนว่า ใจเย็นๆขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกัน กลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกันกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน Kick.